JK นำเสนอรถเก๋งมือสองนะคะซึ่งคันนี้นะคะ ปีไม่ลึกค่ะ เป็นเก๋ง 5 ประตูนะคะ Mazda 2 hatchback ปี 2017 ค่ะ รถมาแบบสไตล์เดิมๆเลยค่ะทุกท่าน บอดี้สวยเดิมนะคะ น็อตไม่ขยับค่ะ ราคา 178,000 บาทนะคะ ทรงกำลังน่ารักเลยค่ะทุกท่าน เครื่องยนต์ดีนะคะ ห้องเครื่องสวยสไตล์เดิมๆนะคะ เครื่องเกียร์ปกติ เกียร์ตัดนิ่มครบทุกเกียร์ แอร์เย็น ภายในกว้าง เบาะสภาพสวยไม่ช้ำ ไม่มีรอยฉีกขาด คอนโซลสวยงามนะคะ ไม่แตกไม่ร้าว แผงประตูก็เดิมๆเช่นกันค่ะ ภาษี 68 เลขไมล์ 120,000 โลนะคะ เป็นรถมือเดียวค่ะทุกท่าน สภาพสวย สไตล์เดิมๆมากๆ นี่เป็นเลขไมล์นะคะ ท่านใดสนใจคันนี้นะคะ ติดต่อทักไปคุยโดยตรงกันได้ค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเลยนะคะ อย่าลืมนัดไปดูตัวรถกันด้วยค่ะ ไปทดลองขับ ไปตรวจสอบเอกสารเลขเครื่องเลขตัวถังต่างๆ ให้ชัดเจนและสบายใจก่อนตัดสินใจนะคะ สวัสดีค่ะ